วันนี้เหรอคะวันนี้มาเป็นแขกให้พี่แยค่ะมาดูด้วย
ใกล้ถึงวันของเราแล้วตื่นเต้นยังไงไหม
<laughs> ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ตอนนี้จัดการอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ก็ตอนนี้เหลือการ์ดแบบ delay นิดนึงอะค่ะแต่ก็
อ่ะ
พยายามที่จะแบบว่าเออเร่งเร่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้
อันนี้คือดูแลเองเลยไหมคะ
มี planner ค่ะ planner ที่เป็นพี่ที่รู้จักกัน
ค่ะ
แล้วก็ช่วยๆกันดูอะค่ะ
เป็นวันไหน
เห็นเพิ่งโดน
วันไหนคะ
19มีนาค่ะ อือหือ
เห็นหวานใจเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไป
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะ feel ตอนนั้น
ก็รู้สึกแบบแปลกใจเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือแต่การที่เราแต่งงานเนี่ยคือว่าเหมือนคุยคุยกันว่าเอออยากแต่งงานแล้วแล้วก็ตกลงไปหาฤกษ์กันเลยเราก็เลยเหมือนข้ามจุดนั้นไปอ่ะ
อืม
ซึ่งแบบว่าเราก็เหมือน ให้กำลังใจตัวเอง <laughs> ว่าแบบเออแฟนเราเป็นคนไม่โรแมนติกอะไรเงี้ยแล้วก็เออเป็นธรรมชาติของเขาอะแต่ว่าในใจก็อยากมีแล้วเขาก็ไปเตรียมกับเพื่อนเรามาเซอร์ไพรส์ก็รู้สึกว่า
เล่าบรรยากาศได้ไหมคะวันนั้น
วันนั้นเป็นวันถ่ายวิดีโอ presentation นะคะ คือถ่าย 2 วัน ก็เป็นถ่ายวันที่ 2 แล้วก็เป็นซีนสุดท้าย คือเป็นซีนที่แบบเขาจะปิดตาแล้วก็พาเราเดินมา แล้วก็เห็นเป็นลูกโป่งเป็นรูปความทรงจำอะไรของเราอะไรเงี้ย แล้วก็จบ ทีนี้พอถ่ายซีนนั้นเสร็จเขาก็ให้เราไปซับหน้า เขาก็บอกว่าไฟเสีย
อ่าฮะ
แล้วก็อ่ะรอนานจังเลย สุดท้ายก็บอกว่าอ่ะได้แล้วมาถ่าย แล้วก็มาถ่ายเขาก็บอกว่าเปลี่ยนใหม่นะ เป็นแบบว่าปิดตาตั้งแต่ตอนต้นเลย จนพอถึงตรงกลางแล้วค่อยเปิด แล้วก็อ่ะทำตามนั้น เสร็จแล้วพอเราเปิดปุ๊บเขาบอกอ่ะหันไปดูข้างๆก็หันไปดูเป็นลูกโป่งเขาบอกอ่ะดูซิมีรูปอะไรติดอยู่ ก็ดูก็เป็น Will you marry me อะไรเงี้ยหันมาเขาก็คุกเข่า
เซอร์ไพรส์เลยนะคะตอนนั้น
ก็เซอร์ไพรส์พอตอนแรกก็คิดว่าแบบ มาถ่ายวิดีโอ presentation แล้วก็เออจะจบแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วอะไรเงี้ยเออไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้ต่อ
มีคำพูดอะไรซึ้งๆจากเขาไหมคะ
น้ำตาไหลไหมคะ ตอนนั้นน้ำตาไหลไหมคะ
ซึมเลยไหม
ไหลค่ะพรากเลย <laughs> น้ำตาแห่งความดีใจ
ที่ผ่านมาคบกันเขาดูแลดียังไงบ้างไหมคะ
<laughs> อ่าฮะ ก็ดูแลดีอะค่ะ ดูแลดี
เสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมคะ
มากๆ เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกคือไม่โรแมนติก เป็นคนที่แบบเฉยๆแบบธรรมชาติมากๆเลยอะไรเงี้ยอือฮึ
เราจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรมอบให้เขาบ้างเหมือนกันไหมคะ
ไม่มีอ่ะเพราะไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่งั้นก็จะได้เตรียมอะไรเงี้ย
วาเลนไทน์นี้แล้วคะว่าไง
วันนี้เหรอคะวันนี้ก็เลยมางานแต่งพี่แยง
เรื่องอายุการครองคู่มีผลอะไรไหมคะเพราะเหมือนยังดูเด็ก
<laughs> อ่าโตแล้วนะคะ
จริงๆพอแต่งไปเสร็จเล็งไปถึงเรื่องการมีน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่า
ก็น่าจะประมาณปีถึง2ปีที่แบบคืออยากจะมีลูกก่อน30ก็จะปีถึง2ปีเนี่ยแหละค่ะ
คือจริงๆรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมแล้วใช่ไหมคะทั้งการแต่งงานการมีน้องการมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าแต่งช้าเหมือนกันนะเพราะว่าเพื่อนๆในรุ่นก็คือแต่งกันไปจนมีลูกแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าของเราก็เหมือนช่วงอายุของเราพร้อมตอนเนี้ยค่ะ